ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอถวายความเคารพ แด่ครูบาอาจารย์ ขอเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ ท่านผู้ฟัง ทุกท่าน อาตมาภาพ พระพุ่มอาภากโร ได้ทำงานเผยแผ่ พระพุทธศาสนา ซึ่งเรา มีความเข้าใจว่า เราได้บวชมาในพระพุทธศาสนา มีความระลึกสำนึกบุญคุณ เราต้องช่วย ประกาศพระศาสนาเพื่อตอบแทน พระคุณของศาสนา อันนั้นการเผยแผ่เป็นสิ่งสำคัญ ฉะนั้นอาตมา จึงได้ ไปศึกษา ไม่ว่าจะเป็น วิชากรรมฐาน ทั้งปริยัติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และก็มีความเข้าใจ ในการประพฤติปฏิบัติ ตนเอง และมีความเข้าใจที่ครูบาอาจารย์ ได้สืบทอด วิชา ที่เราจะต้อง ตอบสนอง ก็คือการเผยแผ่ ฉะนั้นการเผยแผ่ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างมาก การที่เรา จะน้อมนำเอา ธรรมะ ไปขยายความ ให้ผู้อื่น ให้เขาเข้าใจ ก็จำเป็น เพราะคนเราจะต้องพัฒนา ถ้าเราไม่พัฒนา มันก็เหมือนที่เราเห็นนี่ ขยะ ขยะบางอย่างนี่ก็ เอาไปขายได้ แต่ขยะในที่นี้ ทำไมต้องมีขยะ ขยะนี้ก็นำ ให้เป็นมลพิษ ทำให้เกิด สิ่งสกปรก มองไปแล้วก็ทำให้ไม่สบายใจ ขยะเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไร ก็เกิดจาก จิตใจของเราที่ขาดการศึกษา เกิดจาก เราไม่มีระเบียบ วินัย เมื่อเราไม่มีระเบียบวินัย การกระทำของเราก็ออกมาอย่างนี้ ซึ่งขยะ ใน ที่ตรงนี้เป็นขยะภายนอก ขยะภายนอก แต่ก็ทำให้เกิด สิ่งสกปรก ภายนอก แต่สิ่งที่น่ากลัวอีกก็คือขยะภายใน ขยะภายใน ของเราก็คือมีแต่ ความโลภความโกรธความหลง ความเห็นแก่ตัว ความเอาเปรียบผู้อื่น ความเห็นแก่ตัว ความเอารัดเอาเปรียบ มันก็ไม่ต่างอะไร เห็นขยะ ภายนอกอยู่ เพราะที่บ้านเมืองเราไม่สงบ วุ่นวายก็ เพราะเรามีขยะภายในอย่างนี้แหละ เมื่อเรามีขยะแล้วเราก็มาอบรมธรรมอย่างนี้ อันนี้ภาพ ที่เราเห็นก็คือภาพของ วิทยาลัย อาชีวะอุบลราชธานี ก็ได้เข้ามา ฝึก อบรมคุณธรรม จริยธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความรู้ แต่ทางโลก มีความรู้แต่วิชา ประกอบอาชีพ เราก็ไปไม่รอด เพราะฉะนั้นทุกคนต้อง มี วิชาภายใน คือวิชา กรรมฐาน เราต้องมีคุณธรรม ศีลธรรม เมื่อเรามีคุณธรรมศีลธรรมแล้ว อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น ทรัพย์ภายนอกมันก็จะดี เมื่อเรามีความดีภายใน อะไรอะไรก็จะดีขึ้นมาเพราะฉะนั้นเรา เราอย่าคิดว่าเราจะเรียนแต่ วิชาทางโลกเลย เราต้องมีคุณธรรม ทุกวันนี้สังคมเรา ไม่ค่อยสนใจ สนใจธรรม ก็ทำให้ตนเองนั้น ไม่สามารถแก้ปัญหา ตนเองได้ เพราะชีวิตของเรา ต้องพัฒนา เราต้องแสวงหา วิชาความรู้ แต่ถ้าเราขาดวิชา ขาดศีลธรรม เรา ก็จะประพฤติตัวผิดกรอบศีลธรรม สุดท้าย อะไรอะไรก็ไม่จบไม่สำเร็จเลย เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืม หันหน้าเข้ามา ศึกษาธรรมะ ศึกษาศาสนาของเรา ให้เกิดความเข้าใจ เพราะฉะนั้น สำนักงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดสำโรงพลัน ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ด้วยอาตมาภาพพระพุ่มอาภากโร ได้จัดทำโครงการ เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอน ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทั้งตนเองและผู้อื่น ได้เห็นความสำคัญ ของเด็กและเยาวชน เขาจะได้รู้จักคุณค่าแห่งความดี มีระเบียบวินัย มีความ มีคุณธรรม ความกตัญญู รู้จักคุณพ่อคุณแม่ รู้จักคุณครูอาจารย์ รู้จักพระคุณของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อาตมาภาพเชื่อว่า ครูบาอาจารย์ทุกท่านทำได้ ถ้าทุกท่านร่วมแรงร่วมใจกัน เราช่วยกันทำตามหน้าที่ของเรา เพื่อตอบแทนพระคุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราต้องเทิดทูนอย่างสูง เราต้องช่วยกันตอบแทนพระคุณ ของท่าน เราต้องตอบแทนคุณของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าเรามาเถียงกัน ปล่อยปละละเลยต่อหน้าที่อันพึงกระทำแล้ว บ้านเมืองก็ทรุดโทรมมากกว่านี้ ทุกคนก็อยู่ลำบาก เพราะเราขาดคุณธรรม และสังคมเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัว เห็นแต่ประโยชน์ของพรรคพวกของตน ไม่คำนึงถึงคุณธรรมศีลธรรม ขาดความสามัคคีในหมู่ในสังคม ปล่อยให้โอกาสแก่คนชั่วคนพาลทำการไม่ดี และปัญหาสังคมก็เพิ่มมากขึ้น สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเยาวชนคนไทยกำลังไปไม่รอด กำลังถูกมอมเมาในเรื่องที่ไม่ดีต่างๆ ที่เรียกว่าอบายมุขเป็นทางแห่งความเสื่อม เช่น ยาเสพติด ที่ทำให้สังคมหมดสภาพ และอีกอย่าง สื่อต่างๆที่ทำให้เสียนิสัยของเยาวชน เมื่อเขาได้รับข้อมูล ในทางที่ไม่ดีอย่างนี้ ก็ทำให้เสียนิสัย เราไม่นำเสนอในทางที่ดี เรื่องที่ดีๆเพื่อจะได้ปลูกฝังคุณธรรมให้กับสังคม ให้กับเยาวชนของเรา ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาให้กับประเทศ เรากำลังขาดครู หรือขาดผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมเข้าไปช่วยสังคม เรา กำลังขาดแม่พิมพ์ที่ดี ให้กับสังคม ให้กับเยาวชน ซึ่งทุกวันนี้ มีน้อยมากผู้ใหญ่ที่ส่งคุณธรรม ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัว ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียว ไม่คำนึงถึงความเสียหายของสังคม ก็เท่ากับเรา กำลังฆ่าตัวเอง เพราะเยาวชนคือกำลังของชาติ ถ้าชีวิตของเราไม่มีกำลัง ท่านจะมีความสุขได้ตรงไหน การที่อาตมาภาพได้ทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็มีความเข้าใจกับปัญหาของเด็กและเยาวชนในปัจจุบันนี้ และก็ได้รับผล อย่างมองเห็นได้ชัดคือ เด็ก และเยาวชนนั้น เขาต้องการมีส่วนร่วม ที่เราเป็นครูสอน เราต้องมีความประพฤติดีด้วย ไม่ว่าในด้านการสำรวมกาย วาจาใจ กายต้องมีความสำรวมคือมีความสงบ มีความผ่องใสอยู่ วาจาก็ไพเราะ ต้องไม่พูดโกหก พูดแต่ความจริงที่ออกมาจากใจ สื่อกันได้ด้วยคุณธรรม มีเทคนิคในการสอน ยกหัวข้อ มาขยาย ให้เกิดความเข้าใจ สาม คือ ใจ สื่อออกมาด้วยความบริสุทธิ์ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่มากระทบกับอารมณ์ เช่นรูป สวยๆกลิ่นหอมๆ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ต้องไม่ลำเอียงต่อฝ่ายใด ไม่รักไม่ชัง คือไม่อคติ ไม่ลำเอียง ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอย่างนี้ก็เรียกว่าสำรวม การสอนต้องให้ครบสมบูรณ์แบบตามหลัก คือหนึ่งปริยัติ สองปฏิบัติ สามปฏิเวทควบคู่กันไปพร้อมๆกัน ส่วนปริยัตินั้น ก็คือเอาตามรูปแบบการสอนตามหลักธรรมต่างๆเน้นให้ สาระธรรม ที่มีทั้งสนุกสนานแต่ได้สาระ ธรรมนำไปปฏิบัติได้จริง ยกหัวข้อเรื่องอุปมาอุปไมย ให้เห็นตามความเป็นจริง และจินตนาการไปตามเรื่อง ให้คล้อยตามผู้แสดง ให้เขาสนใจและติดตามอยู่ทุกเวลา ถ้าเขาสนใจเขาจะไม่ลุกไปไหน เมื่อเด็กเพลิดเพลินในรสพระธรรม เขาจะยอมเชื่อฟังและทำตามครูที่สอนเขา ด้วยเหตุด้วยผลทุกประการ สอง ในส่วนกรรมฐาน ก็ต้องควบคุมอยู่เสมอ ให้ทำตามครูที่สอน ให้ทำตามอาจารย์ที่สอน เขาได้รับความสงบอย่างแท้จริงแล้ว พฤติกรรมการกระทำ ในเรื่องที่ไม่ดี ความถือตัวถือตนก็ลดลง เราก็ควบคุมให้อยู่ในอารมณ์กรรมฐานอย่างสม่ำเสมอต่อไป สาม ได้รับผลคือเข้าถึงสัจธรรมแท้คือความสะอาด สว่าง สงบของจิต ควบคุมจิตตนเองได้ ควบคุมตนเองได้ ไม่ใช่เรามุ่งหมายที่จะสอนอย่างเดียว สอนไปตามหน้าที่เท่านั้น โดยที่เราไม่เข้าใจว่า เด็ก และเยาวชนของเราต้องการอะไร ครูบาอาจารย์ บางคนบางท่านเน้นวิชาการมาก ให้เด็ก หัวเราะสนุกสนานเกินไป ผลสุดท้าย เหมือนเราดูตลก จบไปไม่ได้สาระอะไร ในที่สุดสังคมของเรา บุคลากรของเราก็ขาดสมาธิ หรือ ไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัว ก็เป็นการยากที่เขาจะเข้าใจศาสนา เพราะพระธรรม หรือสติเป็นของละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นจึงเสียดายเวลามากๆที่เราสอนกันเน้นปริมาณ ไม่เน้นคุณภาพ ตรงนี้เองที่เราทำกัน ปฏิบัติกันเพื่อหวัง ลาภ ตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศ ให้ได้มาเท่านั้น แต่จิตวิญญาณความเป็นครูของเราก็หมดไป ทำทุกอย่าง หวังเพื่อวัตถุเงินทอง ชื่อเสียง ผลของการกระทำ ที่เห็นนี้ เรากำลังขาดครูที่ดีงาม อยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเยาวชน หรือ จะเป็นผู้ใหญ่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ ให้สังเกตดู พฤติกรรมของลูกหลาน ของลูกศิษย์ของเรา เขาเชื่อฟังเราแล้วหรือยัง ถ้าเขาไม่เชื่อฟังเราอย่างนี้ ถือว่าไม่สำเร็จผล ให้เราหันมาดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาของเราดูเถิด มาดำเนินชีวิตของเราให้อยู่ในกรอบในระเบียบศีลธรรมอันดีงาม เราต้องปฏิบัติให้เกิดศีลเกิดธรรมขึ้นมาในจิตใจ ของเราให้ได้ ให้มีธรรม ให้เข้าใจธรรมขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเรารู้แต่ วิชาการอย่างเดียว เราก็คิดว่าเราก็สามารถเป็นครูสอนเขาได้ โดยที่ตัวเราเองไม่ได้เป็นเหมือนคำที่สอน ตัวเรากลับเป็นครูเป็นพ่อแม่ เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นพระอาจารย์ที่ ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตาม ทำตามวินัย ก็เป็นครูเป็นอาจารย์ไม่ได้ พระสงฆ์เราจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องทำหน้าที่การสอน ให้ได้เหมือนพระ อริยสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำมาแล้ว ท่านเป็นบุคคลที่สำคัญเพราะท่านมีศีลบริสุทธิ์ ไม่ล่วงละเมิดสิกขาบทซึ่งมีโทษอยู่เหนือตน เป็นพ่อแม่ครูอาจารย์ประพฤติตนเห็นแก่ตัว ติดอบายมุขเสียเอง เราคิดดูว่า จะให้เยาวชนเป็นคนดีได้อย่างไร เหมือนแม่ปูสอนลูกปูให้เดินตรง แม้ตัวเราเองก็เดินไม่ตรง ปัญหาจึงเกิดขึ้นมากมาย ที่เราวุ่นวายกันอยู่ในขณะนี้ เพราะผู้ใหญ่นั้นแหละไม่เอาใจใส่ นำทางผิดสนับสนุนอบายมุข ส่งเสริมอบายมุข ไม่ช่วยกันแก้ ถ้าเราไม่ช่วยกันแก้วันนี้จะแก้วันไหน การแก้ปัญหาเยาวชนนั้น เราต้องดูแลให้ความอบอุ่น คอยอบรมตักเตือนเขาอยู่เสมอๆ พยายามตรวจดูพฤติกรรมการกระทำของเขาอยู่เสมอๆ คอยให้กำลังใจ พร้อมทั้งสนับสนุนให้การศึกษา ฝึกให้เขาช่วยเหลือผู้อื่นที่ด้อยกว่าเรา ฝึกให้เขามีสัจจะไม่พูดโกหก ให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีน้ำใจ ฝึกให้เขาเอาชนะกิเลส เอาชนะตัวเอง เอาชนะในทางความดี เอาความดีเข้าสู้ เราต้องคอยเตือนและให้กำลังใจเขาเสมอเสมอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่พระสงฆ์ต้องเป็นครูอย่างแท้จริง บ้านเมืองจึงจะเดินหน้าและบรรลุถึงเป้าหมาย ตามความประสงค์ของเราต่อไป ด้วยสำนักงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดสำโรงพลัน ได้จัดทำโครงการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อน้อมนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันทั้งตนเองและผู้อื่น ได้เห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนเขาจะได้รู้จักคุณค่าแห่งความดีมีระเบียบวินัย มีคุณธรรมความกตัญญูรู้จักคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดังนั้นจึงมีความประสงค์ที่จะให้พระเข้าไปอบรมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อปลูกฝังให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษา เพื่อจะได้ขัดเกลาจิตใจให้สะอาดสว่างสงบมีสติ ปัญญานำพาชีวิตก้าวหน้าต่อไป